ถนัดเที่ยวชี้พิกัดร้านอร่อยย่านลาดกระบังค่ะ ร้านอิ่มเอิบ ร้านอาหารจานเดียวอร่อยทำถึง พิกัดปากซอยลาดกระบัง 20/2 ห่างจากโรบินสันลาดกระบังประมาณ 100 เมตร ที่นี่มีแต่ของอร่อย เมนูอาหารของร้านอิ่มเอิบเขาเยอะมาก เล้งแซ่บๆชามใหญ่ๆ ชามนี้เท่านั้นที่ฉันใฝ่ฝัน เล้งแซ่บๆชิ้นใหญ่ล้นชามอร่อยแซ่บจริงอะไรจริง นี่แหละ คือเล้งแซ่บๆที่ถูกต้อง เนื้อเล้งเขาก็ตุ๋นจนเปื่อย อร่อยมาก ถ้าไม่ติดว่าจะต้องเผื่อทองไว้ทานเมนูอื่นก็คงจะจัดคนเดียวหมดชามแน่ๆ และนี่ก็คือเมนูข้าวหน้าไก่ราดน้ำมาฉ่ำๆเนื้อไก่นุ่มๆ ตามมาด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เมนูขึ้นชื่อของร้านอิ่มเอิบเขาเลยค่ะ กลิ่นเส้นไหม้ติดกระทะหอมมาก และเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือราดข้าว เมนูนี้ถนัดเที่ยวภูมิใจนำเสนอหมูกรอบคั่วพริกเกลือแห้งๆ เคี้ยวกรุบๆ มาร้านอิ่มเอิบแล้วแนะนำให้สั่งเมนูนี้นะคะ